ถ้าเราพูดถึงความกว้างใหญ่ของจักรวาลนะครับ ใหญ่กว่าดาวเคราะห์คือดาวฤกษ์ ใหญ่กว่าดาวฤกษ์คือระบบสุริยะ ใหญ่กว่าระบบสุริยะคือกาแล็กซี
ครับ
ใหญ่กว่ากาแล็กซีคือกาแล็กซีภัตตาคารไม่ใช่ ใหญ่กว่ากาแล็กซีคือกระจุกกาแล็กซี
ครับ
แล้วพอมาถึงตรงนี้เขาบอกแล้วมีใหญ่กว่ากระจุกกาแล็กซีไหม มีครับ เรียกว่า supercluster ซึ่ง supercluster ที่ใหญ่ที่สุด คืออะไรวันนี้มาคุยกันพี่หลามมี3ช่องครับ IT ก็ล้ำหน้าโชว์ถ้าเป็นเรื่องรถก็ขับรถดีๆและถ้าเป็นเรื่องอวกาศก็ช่องเรื่องเล่าอวกาศฝากกด sub กดติดตามทั้ง3ช่องเลยนะครับเอาไปดูกันต่อ นี่เป็นไงฮะ สนุกสนานนะแค่เราตั้งคำถามเข้าไปเราก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมแล้ว
ครับ
นะฮะ superstructure เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นโครงสร้างขนาดใหญ่ คือมันยิ่งกว่า มันคือกระจุกกาแล็กซี่ที่มันรวมที่เป็นภาพใหญ่ออกมาเหมือนเรา
ครับ
zoom out ออกมาเรื่อยๆ
อ่า
ใช่ไหมฮะพอเรา zoom out จากกระจุกกาแล็กซี่ขึ้นมาเราก็เจอกระจุกมันก็อยู่กับกระจุกนะมันก็เรียงกันเป็นวงอยู่กระจุกแล้วก็เกาะกันเป็นกระจุกเราจะไปเรียกว่ากระจุกของกระจุกก็ไม่ได้อีกมันก็จะสุดทางแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ทีนี้พอมันเป็นโครงสร้างใหญ่ๆเขาเรียกว่า superstructure superstructure เนี่ยที่เราค้นพบเอาข้อมูลอัปเดตล่าสุดไปเลยนะฮะนี่คือโครงสร้างที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลณวันนี้เลยนะครับ
ครับผม
อธิบายครับ
โครงสร้างที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลที่ค้นพบก็คือปีนี้แหละครับปี 2025 ก็คือ Quipu Superstructure นะครับผม
ครับ
ซึ่งเพิ่งมีการประกาศอย่างเป็นทางการหลังการตรวจวัดและวิเคราะห์อย่างละเอียดจากข้อมูลรังสี X และแผนที่โครงสร้างจักรวาลนั่นเองครับ
ครับผมมีคำถามไหมฮะ
แล้ว ซูเปอร์ไอ Quipu Superstructure นี่คืออะไรนะ
นี่นะ Quipu Superstructure เป็นโครงสร้างขนาดยักษ์ครับซึ่งภายในเนี่ยประกอบไปด้วยกระจุกดาราจักร แล้วก็เส้นใยของสสารนะฮะคือไอ้เส้นใยเนี่ยก็เป็นความรู้ที่เราเพิ่งเข้าใจ
ครับ
เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานะประมาณไม่เกิน10ปีที่ผ่านมาเพราะว่าพอเรามองไปที่กระจุกกาแล็กซี่แล้วเนี่ย เราจะเห็นว่า แต่ละกระจุกกาแล็กซี่เนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันด้วยเส้นใย
อ่า
คือมันจะร้อยเรียงกันเป็นเส้นใหญ่แล้วพอเราถอยออกมาเรื่อยๆภาพมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจะเห็นว่าเส้นใยเนี่ยมันถักทอต่อกันไปเรื่อยๆมันอยู่เป็นโซนเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะฮะ
อืม ครับ
ซึ่ง ลักษณะนี้เขาเรียกว่าเส้นใยของสสารที่เชื่อมโยงกันอยู่ทั้งหมดรวมทั้งหมดแล้วก็กลายเป็นเอกภพ เส้นใยที่เรียกว่า Quipu Superstructure นี้นะฮะมันมีความยาวประมาณ 1,300 ล้านปีแสง
ใหญ่มาก
โอ้โหใหญ่มากนะฮะแล้วก็มีมวลรวมนะฮะมากกว่าดวงอาทิตย์ของเราถึง200 ล้านล้านเท่า <laughs> คือล้านเดียวไม่พอต้องล้านล้านเลยนะฮะลักษณะของ Quipu Superstructure จะเป็นใยแมงมุมขนาดยักษ์ครับ ซึ่งประกอบด้วย กระจุกกาแล็กซี่ที่เชื่อมโยงกันแล้วก็มีเส้นใยเนี่ยนะฮะเชื่อมโยงจัดระเบียบมันอยู่ นะฮะ โดยโครงสร้างนี้นะฮะน้องบอลจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งครับ
โครงสร้างนี้นะครับถูกค้นพบโดยการวิเคราะห์การกระจายตัวของกระจุกดาราจักรและรังสี X ที่เปล่งออกมาจากแก๊สร้อนนะครับในพื้นที่ระหว่างกระจุกนั่นเอง
ครับ ครับ
นะครับผมข้อมูลนี้ได้จากกล้องโทรทัศน์อวกาศนะครับและการวางแผนที่จักรวาลรูปแบบใหม่เผยให้เห็นการเชื่อมต่อของกระจุกดาราจักรที่ต่อเนื่องในระยะทางมหาศาลนั่นเองครับ
ครับ
การศึกษานี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจการเปลี่ยนแปลงของเอกภพการรวมตัวของดาราจักรและวิวัฒนาการของโครงสร้างขนาดใหญ่นั่นเองครับ
นะฮะ ใช่แล้วครับคือบางคน อาจจะไม่เข้าใจว่าแบบเอ๊ะทางช้างเผือกเนี่ยมันดูเหมือนเป็นกาแล็กซี่ที่อยู่แบบไกลปืนเที่ยงเหลือเกินอะไรเงี้ยจริงๆแล้ว
ครับ
เราเนี่ยอาจจะเป็นลูกหลานของกาแล็กซี่ ที่ อยู่ด้านในนะแต่มันจักรวาลมันขยายตัวไงพอมันขยายตัวออกมาเราก็แผ่ออกมา
ครับ
การที่เราอยู่ริมสุดเนี่ยไม่ใช่ว่าเราแบบเชยหรือว่าเราเป็นพวกแบบจิ๊บจอยนะเราอาจจะเป็นต้นขั้วของเขาแต่เราอาจจะเป็นรุ่นที่3รุ่นที่4แล้ว
ครับ
แล้วเราถูกขยายมาจนถึงทุกวันนี้ใช่ไหมฮะพวกที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นเด็กใหม่เพิ่งเกิดใหม่หรืออาจจะเป็นของเก่าที่อาจจะสูญสลายไปแล้วเพราะว่าแสงเอาจริงๆเดินทางมานานป่านนี้ข้างในนั้นอาจจะโล่งหมดแล้วก็ได้
ครับ
ถูกไหมฮะ
ถูกครับ
เรายังไปไม่ถึงข้อมูลความจริงชุดนั้นเราก็เลยไม่รู้นะฮะที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะนักวิทยาศาสตร์นักดาราศาสตร์เนี่ยเขาเข้าใจว่าสิ่งที่เป็นโครงสร้างที่ใหญ่ที่สุด ไม่ใช่ Quipu
ครับผม
นะฮะแต่เป็นสิ่งที่เรียกว่า Hercules Corona Borealis Great Ball ตัวนั้นน่ะมีความยาวประมาณ 10,000 ล้านปีแสง นะฮะซึ่ง พอเรามาเจอ Quipu เนี่ยเราค้นพบว่า อันนี้ใหญ่สุดเพราะว่าไอ้ Hercules Corona Borealis เนี่ยนะฮะ จริงๆคือมันประกอบด้วยควาซ่าแล้วก็ความต่อเนื่องของเส้นใย
ครับ
จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแผ่นเดียวกัน
อ๋อ
มันใหญ่มากก็จริงมันใหญ่สุดเลยมันใหญ่กว่า Quipu อีกเพราะว่ามัน 10,000 ล้านปีแสง
ครับ ใช่ครับ
แต่ Quipu มันแค่ 1,300 ล้านใช่ไหมฮะแต่กลายเป็นว่าพอไปส่องละเอียดละเอียดปุ๊บเฮ้ยมันไม่ใช่แผ่นเดียวกัน
อืม
มันเป็นเส้นใยที่แยกออกจากกันคนละชุด
ครับ
เพราะฉะนั้นเส้นใยที่ต่อเนื่องกันมากที่สุดแล้วก็รวมกันได้มากที่สุดก็คือ Quipu ครับนะฮะเพราะว่ามีเส้นใยที่เชื่อมต่อกันได้ดีที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาถามว่า
ครับผม
กระจุกออฟกระจุกกาแล็กซี่ที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาล Quipu นะฮะเห็นแล้วอยากจะกินปูดองขึ้นมาทันทีเอ๊ะมันปูปูเหมือนกัน <laughs> เรื่องเล่าอวกาศ